คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เราก็อยู่ด้วยกันกับช่องของ Real Time Gamer ของเราอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนค่ะคลิปนี้เราอยู่กันกับเกมเกือบน้องใหม่ค่ะเพื่อนค่ะ Dragon Hatch 2นะเพื่อนค่ะอยู่ในค่าย PG ของเราอีกเช่นเคยเนาะเกมนี้ก็โอ้โหมีถึง2ภาค2ซีรีส์กันเลยทีเดียว แสดงว่ามันน่าจะปัวเพื่อนเขาถึงมาแบบว่าสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะเกมนี้เป็นการปลุกราชินีมังกรค่ะเพื่อนค่ะก็เข้าฟีเจอร์สูงสุดของเขานั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าเกมเรียบร้อยนะเพื่อนค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวก PG ไม่พลาดแน่นอนนะเพื่อนค่ะลงคลิปใหม่ให้ทุกวันเนาะเพื่อนเนาะอยู่หน้าเกมเรียบร้อยเข้าไปกันเลย มาด้วยเครดิต500นะเพื่อนค่ะมาดูกันนะคะมาจังหวะนี้ขอปรับเล่นอยู่ที่ bet 10 10 รอบไม่เปิดเทอร์โบอ๋อยมันมีวายตรงกลางเพื่อนค่ะไปกันเลยจังหวะนี้ ก็นะคะตัวการ์ตูนเหมือนเดิมทุกอย่างนะเพื่อนนะนะวายแสดงผลว่ากันไป มา10หมุนไม่ตัดสักรอบโอ้โหเย็ดมั่นอะต่อเนื่องเปิดเทอร์โบจังหวะนี้ไปกันโลดมาเลยจ้าไม่เปิดเทอร์โบไม่ตัดสักหมุนนะคะ100อย่างไวอ่ะอันนี้หมุนเองแล้วไม่ auto แล้วเผื่อแบบมันปัวป้าก่อนนี่ตัดแรกของเรามาแล้วจ้าที่รักจ๋า โบ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยตาแดงเต็มโอ้โหแต่มันขั้นกันว่ะ โอ้ตาแดงกับอีตัวแดงไม่เหมือนกันนะเพื่อนค่ะรุยกันต่อจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วสีฟ้าต่อเนื่องสีเขียวด้วยจ้ะแม่นี่ไปก่อน30รอบค่ะ ยังได้อยู่ มาอีก นั่นแหละเรียบร้อยนะคะโอ้ตัวคูณแถบมาเลยจ้ะแม่นี่มันต้องแบบนี้เย็ดเคสวย55ไปแล้วอุ้ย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 แม่มังกรตื่นหรือเปล่านะคะอีกนิดเดียวมา นิดเดียวฮะได้ฮะอีกนิดเดียวโอ้โหได้เรียบร้อยค่ะแม่มังกรตื่นจริงๆค่ะเพื่อนขา80หมุนต่อเนื่องนะคะมากันเลยรุยกันเลยค่ะแม่มังกรของเราจังหวะนี้มาโลดมาโลดโอ้โหโคตรดีโคตรปังนะเพื่อนขาตาแดงมาค่ะแบบนี้ นี่ หน้าแดงไปสวย80ค่ะช็อตนี้เฮ้ยอีหน้าฟ้าหน้าเขียวมาโลดนี่เป็นไงเราจะแม่จ๋าโอ้ โอ้หน้าเขียวนี่สวยฮะช็อตนี้โอ้ได้อีกตาแดงนะคะได้ตาแดง มาจ้า200ค่ะเม็ดนี้โอ้โห นะอย่าพึ่งนะมาก่อนมาก่อนเรียบร้อยค่ะจบข่าวใส่หัวรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรามาก่อนเลยจ้าที่รักจ๋า big win มาแล้วนะคะปล่อยไหลกันไปยาวๆจังหวะนี้มา mega win ไปเลย มาโลดมาโลดค่ะเพื่อนขาโอ้โหไม่ธรรมดานะคะสำหรับเกม Dragon Hatch 2 super mega win แล้วตอนนี้มาไหลกันไปยาวๆค่ะเพื่อนขามาโอ้โห740เป็นไงล่ะโคตรปัวโคตรปังนะคะมากันโลด 1,000 แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะที่รักโอ้โหกำไรแบบนี้ไม่ธรรมดานะเพื่อนขาสำหรับสายปั่นอย่างเราบวกขนาดนี้ไปต่อนะคะไม่รอนะจังหวะนี้ไปกันเลยค่ะปรับ bet กันไปเลยนะคะขอรุยที่ bet 20หมุนเองเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ไปกันโลดไปกันโลดโอ้โหแม่มังกรตื่นแบบนี้นะเพื่อนขาไม่รอช้านะคะบุมบัมซัมเบ้ขนาดนะปรับ bet กันไปเลยนะใส่ bet 20กันไปเลยมาต่อเนื่องหน้าเขียวลงครับตาแดงมาหรือเปล่าเออเย็ดแค่ได้มา กระทืบไปจ้ามังกรเขียวน้อยของเรานะคะมาโอ้โหอีกนิดเดียวอีก5รอบอ่ะช็อตนี้162นะคะไหลต่อเนื่องนะเพื่อนขามากันเลยนะคะสำหรับ Dragon Hatch 2นะคะในค่าย PG ของเราเนาะเพื่อนเนาะเกมมันน่าจะปังแหละเขาถึงมาทำเป็นซีรีส์2แบบนี้เนาะเพื่อนเนาะไปลุยกันต่อ มายังอยู่ที่กำไรนะคะเฮ้ย เอ้ยโอ้โห ไม่ไหลว่ะช็อตเดียวตัดช็อตเดียวตัดอ่ะมันน่าแบบว่าจะไหลให้ peak ๆหน่อยนะนี่มาแล้ว มาแล้วนี่ได้แถวบนต่อโอ้โห มาก่อนเลยจ้านี่เป็นไงล่ะแถบเขียวโอ้โหเม็ดนี้เป็นร้อยสวยงามนะคะวายคู่มาเลยจ้ะแม่มังกรสีฟ้า นี่โอ้โหได้หน้าแดงว่ะโอ้โหลงอย่างสวยมาช็อตนี้292ไปกันต่อโลด ไปกันต่อโรดไปกันต่อโรดขั้นอันเดียว ไป มาดิมา bet 20นะจ๊ะที่รัก ไปกันต่อไปกันต่อหูยมาหูยอย่างเร็ว10รอบลืมดูแถบนะคะเย็ดแค่ลงมาไม่มีตัวตัดโอ้โหเสียดายค่ะเพื่อนขามังกรเขียวสาให้นะเมื่อกี้ อ้าวมารอบใหม่แก้ตัวไปนี่หน้าแดงมาก่อนช็อตนี้80เย็ดแค่สวยไม่ถึงอ่ะ144เป็นพันอีกแล้วนะคะขึ้นมาอีกแล้วนะคะกำไรต้นทุนของเรา นี่อีกแล้วจ้ะแม่อีกแล้วจ้ะแม่มาดีเหลือเกินสีเขียวเนี่ยขอแม่มังกรตื่นอีกสักรอบซีที่รัก ตื่นรอบนี้นี่จะปุ้งนะดูมันขาเป็น20เนาะไปลุยกันต่อลุยกันต่อ มาเขาให้อุ้ยสีเขียวว่าหน้าแดงไหม ขอเหอะหน้าแดงลงเหอะมาเรียบร้อย มันต้องแบบนี้ไปกันรอดนี่มาเลยจ้า สวยๆเฮ้ยโอ้โหได้ตัวแพงว่ะ ตื่นทีไป ไหลกันไปยาวๆตื่นเถอะ ตื่นเถอะโอ้โหไม่ถึงนะถึงไหม ยังไม่จบอีก10รอบ ไม่ตื่นค่ะบิ๊กวินก่อนนะเพื่อนขาโอ้โหน่าเสียดายนะแม่มังกรเกือบตื่นเลยเมื่อกี้กำลังงีบๆหรืออะไรกำลังสะดุ้งนะอ่ะ426ค่ะน่าจะสะดุ้งเฮือกๆนะเพื่อนขาไปลุยกันต่อตอนนี้โอ้โหกำไรแบบบึ้มบั้มซัมเบ้มาก1,200แล้วไปกันลุยไปลุยไปลุยไปลุย มา อีกทีโอ้โหไม่ถึงนะฮะ มา โอ้โหไม่ลงก็นะเพื่อนขาสำหรับใครนะคะชอบคลิปไหนชอบเกมไหนอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะเพื่อนขาบอกเลยว่าตอนนี้โอ้โห PG ขยันผลิตเกมใหม่เป็นบ้าเล่นเลยนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวคลอดเดี๋ยวคลอดเลยนะเพื่อนเนาะน่าจะแบบว่าโอ้โหนะ มาดีนะคะอ่ะ bet 30ไปลุยกันเลยตอนนี้ bet 20เริ่มนิ่งขอ bet 30ลุยลุยลุย มาอุ้ยเมื่อกี้มันได้ฟีเจอร์วายกลางปีกว่ะเพื่อนนะสังเกตว่าวายมันจะกลางปีก ต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้ยวายกลางปีกแล้วอ่ะเพิ่งเห็นนะคะว่าวายมันกลางปีกให้ด้วยมันต้องมีอะไรพิเศษขึ้นมาหรือเปล่าคูณ2หรือเปล่าเมื่อกี้เราก็ไม่ทันได้สังเกตตาแดงมาแล้วจ้านี่ไหลมาแล้วมังกรกระทืบไป bet 30ที่รักโคตรบึ้มโคตรบึ้ม นี่โอ้โหอีกนิดเดียว ตอนนี้150ไปกันต่อนะคะไปกันต่อนะคะอยู่ในเกม Dragon Heart 2 ของเราค่ะเพื่อนขาในค่าย PG ของเราอีกเหมือนเดิมนะคะแอดมินก็เป็นประเภทที่แบบว่าเกมไหนมาใหม่ๆก็อยากจะเล่นให้มันทุกเกมเนาะดูรีวิวแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะใครมีเขาเรียกอะไรนะเทคนิคไหนเกมไหนอยากแนะนำก็แนะนำมาได้นะเพื่อนนะนี่สวยโอ้โหช็อตนี้ไหลกันยิงยาวครับเป็นไงล่ะไม่ธรรมดาโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ ไปกันโลดตื่นอีกทีไปโอ้โหนึกว่าจะตื่น bet 30ช็อตนี้549สวยๆ ลุยกันต่อนะคะลุยกันต่อ bet 30มาไวไปไวนะที่รัก มาแล้วจ้ะแม่มาแล้วจ้ะแม่โอ้โห66ไป ไป ไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอีกทีนี่เรียบร้อย โอ้โหชอบมังกรเขียวน้อยว่ะมันให้บ่อย มากินน้อยๆกินนานๆประมาณนั้นนะเพื่อนขาไม่ต้องรักมากนะแต่รักทุกวันก็พอประมาณนั้นนะคะอย่างเราก็แบบว่าไม่ต้องบวกมากบวกทุกวันก็พอเนาะเพื่อนเนาะนะไป30หมุนไม่ถึง อีกนิดนึง นิดนึง นี่โอ้โหอีกแค่2รอบเย็ดเค หน้าแดงมาตัวแพงมาจ้ะแม่ ตัวแพงมาจ้ะแม่แบบนี้ปุ้งปังซัมเบ้เรียบร้อยค่ะอีกทีไหมโอ้ไม่ถึงนะฮะ แลดูแม่มังกรถ้าจะตื่นอีกรอบนึงใน bet 30นะเพื่อนนะเหมือนมีทรงมาเหมือนเขาโครงมางั้นนะ ลุยกันต่อค่ะตัวแพงจ้าช็อตนี้90กันไปโรด129นี่มา โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่ อีกทีหัวใจสีแดงนี่หัวใจมาได้ต่อเนื่องนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว มาก่อนมาก่อนเรียบร้อยค่ะวายคู่2แถบนะคะไปถึงเหอะถึงเหอะ มาเรียบร้อยตัวแพงสองข้างตอนนี้โอ้โหนี่เป็นไงล่ะครับ มาก่อนเลยจ้าตื่นหรือเปล่านะคะ ขอให้ตื่นนะคะอีก13หมุนอีก13ตัวลงมา ตื่นเรียบร้อยค่ะ bet 30รอบที่2แม่มังกรของเรานะคะโอ้โหบูมบัมซัมเบ้นะคะปังบุริเย่มากค่ะเพื่อนค่ะไปลุยกันเลยมาดูรอบนี้ว่าแม่มังกรจะแจกเท่าไหร่คะที่รักคะตื่น2รอบกันเลยทีเดียวขอให้โกรธเยอะๆถ้าโกรธแล้วพ่นไฟ นางจะพ่นไฟแบบเยอะมากถ้านางโกรธเราก็จะได้ตัวแพงนะเพื่อนขาหงุดหงิดไง อารมณ์เหมือนกับเราเนาะเพื่อนเนาะแบบใครมาปลุกก็หงุดหงิดเป็นธรรมดาใช่ไหม นี่ตาแดงมาคู่อุ้ยขออีกทีขออีกทีดิเรียบร้อยช็อตนี้โอ้โห800กว่าจะแม่ ปังมากนี่ไปอีก ขอเขียวเขียวมาเขียวเชื่อมที่รักช็อตนี้ยิงยาวครับยิงยาวครับแตก 2,500 ไปแล้ว ยังไม่หยุดนะคะยังไม่หยุดนะคะ เม็ดนี้เรียบร้อย มาจ้า 3,000 กว่าเรียบร้อยครับเพื่อนขาบอกแล้วต้องให้นางโกรธเยอะๆถ้านางโกรธเยอะๆนางจะพ่นแต่ตัวแพงนะเพื่อนนะอ่ะไหลกันไปยาวๆนะคะเข้า big win ของเราเรียบร้อยนะคะนั่งมา10 นาทีกว่าโอ้โหแตกมาขนาดนี้ก็คุ้มเนาะเพื่อนเนาะมาปล่อยไหลเลย mega win แล้วไปลุยกันโลด super mega win เรียบร้อยค่ะที่ราคารับเงินรางวัลทั้งหมดนะคะ มาที่ 3,111 เย็ดเคเล็กตองโอ้โหโคตรสวยอ่ะมาเรียบร้อยค่ะเพื่อนขาจบฟรีนี้พอเลยนะเพื่อนขารับมาทั้งหมด 3,399 โอ้โหกำไร 2,000 กว่าไม่ธรรมดาเลยนะเพื่อนขาสมแล้วกับที่นั่งมา10 นาทีนิดๆนะเพื่อนเนาะอ่ะก็สำหรับใครนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและที่สำคัญใครอยากจะไปตำเกมใหม่ของ PG ไปกันเลยค่ะตอนนี้กำลังแจกกำลังแจกกำลังแตกเลยนะเพื่อนนะอ่ะก็นะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะลงคลิปใหม่ให้ทุกวันค่ะสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วแยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า